วิชามีก็ไร้ค่าหากขาดวินัย สร้างความเป็นมืออาชีพไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชท็อป FBS ชลบุรี มาพบกันเช่นเคยกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2022 สถานการณ์ราคาปัจจุบันนะครับ มีการเคลื่อนไหวชัดเจนในเทรนขาลงนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะครับ ว่าโอกาสที่ราคาทองคำนะครับ จะมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวไปทิศทางใดต่อ โค้ชจะเริ่มวิเคราะห์จาก time frame ใหญ่นะครับ ที่ time frame ของ H4 ใน time frame H4 ราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนของขาลงนะครับ ปัจจุบันราคามีการเคลื่อนไหวอยู่บริเวณกรอบล่างของเทรนขาลงนะครับ และใกล้ๆบริเวณของแนวรับในอดีต คาดการณ์ราคานะครับ ในระยะสั้นนะครับ ราคามีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปหากรอบเทรนด้านบนนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันใน time frame ย่อยต่อ ใน time frame ย่อยนะครับ โค้ชจะมาวิเคราะห์ใน time frame ของ H1 ใน time frame H1 ราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนของขาลงนะครับ หลังจาก 2-3 วันที่แล้วนะครับ ราคามีการเคลื่อนไหวในลักษณะของ sideway นะครับ และปัจจุบันหลังจากที่ราคานะครับมีการหลุดกรอบโซนของ sideway ในเทรนขาลงนะครับ ได้มีการเปลี่ยนความชันนะครับ หรือที่เรียกว่า slope changing นะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับในทฤษฎีตามหนังสือ Forex in Trend ของเรานะครับ ได้มีการบอกไว้ว่าหากมีการเปลี่ยน slope changing นะครับ ราคาก็มีโอกาสที่จะกลับตัวในระยะสั้นได้ ฉะนั้นแผนการเทรดนะครับ เราจะเทรดในลักษณะของสวนเทรนนะครับ โดยการ buy สั้นๆนะครับ เพราะว่าโอกาสที่ราคายังเป็นเทรนขาลงเดิมยังมีอยู่ แต่ในจังหวะการเปิดไม้เนี่ย ตอนนี้ถ้าเกิดจะเปิด sell ก็ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะครับ ต้องรอให้ราคานะครับอยู่ในโซนกรอบเทรนด้านบนก่อนนะครับ ถึงจะเป็นโอกาสในการเปิดจังหวะ sell ที่ดี เดี๋ยวเรามาดูกรอบโซนนะครับ การเปิดสถานะ buy สั้นๆ หรือกรอบ sell นะครับ ตามแนวรับแนวต้านต่างๆ ที่โค้ชจะให้ไว้ดังนี้ ในกรอบโซนการ buy นะครับ โค้ชจะให้ไว้ที่แนวรับแรก 1,622 แนวรับต่อมา 1,616 ให้จุด stop loss นะครับไว้ที่ 1,612 การเปิดสถานะ buy ในลักษณะของสวนเทรนนะครับ จะต้องใช้การวิเคราะห์จุดเข้าที่แม่นยำนะครับ และรอจังหวะรอโอกาสนะครับ ค่อยเปิดสถานะ และเราจะทำกำไรในรอบสั้นนะครับ สำหรับการเปิดสถานะ sell นะครับ หากราคามีการวกกลับขึ้นมานะครับ จุดที่จะเปิดสถานะ sell ก็คือ 1,648 นะครับ แนวต้านต่อมา 1,667 และแนวต้านสุดท้าย 1,678 เทรดสวนเทรนต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าราคายังมีโอกาสที่จะลงต่อได้ตามเทรนขาลงครับสำหรับวันนี้นะครับ หากท่านใดที่ติดตามโค้ชฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจโค้ชด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านพอร์ตฟ้ามีกำไรไปด้วยกันทุกวันครับ สวัสดีครับ